ทั้งกรรมาธิการอนุกรรมาธิการที่ตั้งทีมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ เป็นการออกกำลังกายเป็นการเชื่อมความสามัคคีกับทีมต่างๆทีมเราก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า ถ้ามีทีมใดสนใจนะครับเป็นทีม VIP หรือทีมที่ค่อนข้างจะอาวุโสสักหน่อยนะครับก็สามารถติดต่อสามารถที่จะไปลงแข่งขันร่วมสามัคคีเล่นด้วยกันนะครับในการที่จะส่งเสริมกีฬานะครับก็ยินดีนะครับมีเว็บเพจมีเว็บไซต์ก็สามารถติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ